สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูขนมหวานสไตล์ญี่ปุ่นมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือเมนูไดฟุกุชาเขียวค่ะสำหรับเมนูไดฟุกุนะคะ อาจจะมีแบบทั่วๆไปใช่ปะเป็นแป้งสีขาวธรรมดาเป็นแป้งแบบจืดๆแต่วันนี้เราจะลองใช้เป็นแบบชาเขียวกันดูนะคะ แล้วก็ไส้ข้างในเนี่ยจะเป็นถั่วแดงอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำไดฟุกุชาเขียวกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ ถั่วแดงกวน น้ำเปล่า แป้งข้าวโพด ผงชาเขียว น้ำตาลไอซิ่ง น้ำตาลทราย และสีผสมอาหารสีเขียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาทำขั้นตอนแรกในการทำไดฟุกุกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เราจะมาร่อนแป้งข้าวเหนียวนะคะ กับชาเขียวรวมกัน อันนี้เราจะร่อนแป้งทิ้งไว้ก่อนนะคะ แค่ร่อนแป้งแค่นี้เอง อันที่เป็นเม็ดๆอยู่ เราก็ บี้ออกก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ถนัดใช้อันนี้ก็เอามือบี้เลย เตรียมไว้ก่อนนะคะ ยังจะไม่ใส่น้ำนะ เดี๋ยวค่อยไปใส่อีกที ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้เอง แล้วก็ใส่น้ำตาลไว้เลย แค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เราร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาคั่วแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดอันนี้เราจะใช้ไว้คลุกตัวไดฟุกุนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดกัน อันนี้นันตั้งกระทะนะคะ ไว้ให้ร้อน ไม่ต้องร้อนจัดนะคะ เอาไฟกลางๆก็พอ คั่วสักประมาณ 5 นาทีค่ะ เพื่อดับกลิ่นของแป้ง แล้วก็ความเฝื่อนของมันเวลาเรากินแป้งข้าวโพดแบบดิบๆอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกได้เลยว่าแบบมันจะเฝื่อนๆที่ลิ้น อันนี้เราเอามาคั่วก่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้เป็นสีน้ำตาล อันนี้เราเอาแค่ให้มันพอสุกก็พอ เกลี่ยไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ 5 นาที เดี๋ยวแนนขอไปทำให้เสร็จก่อน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะนี่เป็นแป้งข้าวโพดที่แนนคั่วเสร็จแล้วนะคะ เราก็แค่นำมาร่อนใส่จานแค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆ พักไว้ก่อนเลย ทีนี้เรามาทำตัวเนื้อแป้งไดฟุกุชาเขียวของเรากันเลยนะคะ อันนี้เป็นแป้งที่แนนร่อนไว้อยู่แล้วนะคะ ใส่ในหม้อที่สามารถกวนได้ แล้วก็ ใส่น้ำตามลงไปค่ะ ใส่สีนิดนึง ให้สวยงาม ประมาณนี้พอ ทีนี้เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ พอคนไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้แนนยังไม่ได้เปิดไฟนะ เฮ้ย เปิดแล้วนิดนึง เดี๋ยวปิดก่อน เพราะว่าแป้งมันยังไม่เข้ากัน น่าจะคนให้แป้งมันเข้ากับน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยเปิดไฟ กวนให้แป้งมันสุก ขอคนให้เข้ากันก่อนนะคะ นิดนึง ระวังแป้งเป็นเม็ดนะ โอเค ตอนนี้เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เปิดไฟอ่อนๆพอนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเนื้อของมันอาจจะเริ่มแข็งขึ้นแล้วก็เหนียวขึ้น ถ้าใครเห็นว่าสีแค่นี้ยังไม่พอใจก็ใส่สีเพิ่มก็ได้ค่ะ แต่แนนว่ามันก็โอเคแล้ว เดี๋ยวพอมันสุกกว่านี้สีมันก็จะเข้มขึ้นหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวแป้งไดฟุกุก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ จะเหนียวข้นแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหม จะเหนียวเหนียวอย่างนี้ พอชิมก็จะรสของแป้งเนี่ยมันจะหายไป ทีนี้ไอตัวแป้งข้าวโพดที่แนนคั่วไว้นะคะ ตอนนี้แนนจะใส่ตัวให้มันเย็นก่อนนะ แนนจะใส่ไอซิ่งลงไป เพราะว่าตอนเรานำไปคลุกอะมันจะได้มีรสหวานๆติดมาด้วยนิดนึง แค่ใส่ไอซิ่งลงไป แค่นี้เองค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ โอเค ขอคนอันนี้ให้มันเริ่มเข้ากันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวแป้งไดฟุกุลงไปที่แป้งข้าวโพดค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่แล้วทีนี้เราก็นำแป้งมาประกบ แค่ไว้ให้พอทั่วๆก็พอค่ะ ทีนี้เราก็ปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวพอเย็นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราทำตัวเนื้อแป้งไดฟุกุไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำตัวไส้มันนะคะ เป็นไส้ถั่วแดงอันนี้แนนใช้แบบสำเร็จรูปนะคะ ถ้าใครมีเวลาเนี่ยก็ทำได้ที่เว็บไซต์ของเราเนี่ยมีวิธีทำแล้วก็ขั้นตอนในการทำอยู่ แล้วก็ทีนี้มาปั้นไส้ถั่วแดงค่ะ ให้มันขนาดพอดีคำนะคะ ถ้าปั้นแล้วมันติดมือเกินไปใช่ปะเอามือให้มันเปียกน้ำนิดนึง แล้วทีนี้ก็ปั้นเลยค่ะ ให้เป็นก้อนกลมๆ ขนาดพอดีคำ ชั่งเอาก็ได้นะคะ ประมาณ 50 กรัม 50 กรัมก็น่าจะโอเคแล้ว แค่นี้ อีกอันหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะปั้นตัวเนื้อแป้งไดฟุกุมาใส่กันค่ะ แค่ปั้นให้เป็นก้อนกลมอะค่ะ เตรียมเอาไว้ แค่นี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแนนจะเอาตัวแป้งมาห่อเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็พร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาปั้นให้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ มาห่อไส้แค่นั้นเอง ก็เอามือ ทาแป้งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดมือ ดึงแป้งมาประมาณนึงค่ะ อันนี้ยังอุ่นๆอยู่หน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตบๆแป้งมันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ติดกันไม่ได้ กางออก แบบนี้นะคะ ให้มันพอใส่ไส้แล้วแบบมันห่อได้อะค่ะ ดึงหน่อย โอเค ทีนี้เราก็ใส่ไส้ลงไปนะคะ เห็นไหมแป้งเราอาจจะน้อยไป แต่ห่อได้อยู่ ทำให้เป็นจุกๆก็ได้ค่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปั้นให้เป็นก้อนๆหน่อยค่ะ แบบนี้ นี้เราก็ปั้นๆให้มันเป็นลูกกลมๆหน่อยนะคะ ส่วนด้านตูดนะคะ ก็ จับให้เป็นจุกๆนะคะ ให้มันปิดได้แค่นั้นพอ ประมาณนี้ นี่ แค่นี้เองเราก็วางใส่จานถ้าแป้งของใครมันติดเยอะใช่ปะเอากระชอนเนี่ยมาร่อนๆแป้งออกหน่อยก็ได้ค่ะ มันจะได้ไม่ค่อยเฟื่อน แค่นี้เดี๋ยวแนนขอไปปั้นที่เหลือทั้งหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกัน ค่ะ ตอนนี้ไดฟุกุชาเขียวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แนนปั้นแล้วก็ตบๆแป้งออกนิดนึง ถ้าที่บ้านใครมีกระชอนเนี่ยก็เอามาร่อนๆออกหน่อยก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้มันยังติดหน่อยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหนียวแบบติดจานจนเกินไปนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูวัตถุดิบโดยละเอียด แล้วก็วิธีทำแบบละเอียดได้นะคะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ